ส่งหลานมาแต่โรงเรียนแล้วก็มาหดสวน เฮ็ดยาเฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วยามมาเช้าก็ออกมาหน้าหดสวน มันเฮาบ่ปลูกมันแห้ง เฮาต้องค่อยๆปลูก บ้านๆบางทีแล้วเฮาก็ค่อยๆถมไป ถมเรียบร้อยแล้วบาดเฮายังสิได้หดบ้าบาด มันอมน้ำไว้เดี๋ยวมันสิแดด จังสิได้หดสวนบานอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยมือแห้งไปห่อเฟี้ยงมาพุ่น ปลูกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ มาอย่างถามหาเราเหี่ยง ฮะ เราเราบ่อยู่ บ้านๆบางทีแล้วเราก็ค่อยๆถมไป ถมเรียบร้อยแล้วบาดเฮายังสิได้หดบ้าบาด พัฒนาล่ะช่วงนี้อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าล่ะยาย นี่เฮาก็จะมาปลูกจังซี่ ความบรรยากาศแดดๆไปส่งหลานมาตะลง สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะมาหดบักพริก มื้อนี้สิเอาฟางเอาเฟี้ยงนี่เฟี้ยง เฟี้ยงเฟี้ยนล่ะ แดดอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องแดดคือเก่า ปลูกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ ส่งหลานมาแต่โรงเรียนแล้วก็มาหดสวน เฮ็ดยาเฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วยามมาเช้าก็ออกมาหน้าหดสวน มันเฮาบ่ปลูกมันแห้ง เฮาต้องค่อยๆปลูก มาอย่างถามหาเราเหี่ยง ฮะ เราเราบ่อยู่ นี่แหละว่ายายแต่ละมือไปใส่ไปใส่ ทนมึงทนฟังไปก่อนแล้วพี่น้องคลิปบ้านๆนี่ล่ะ น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าหั่นล่ะไปทางพุ่นละทางน้องแป้นพุ่นละ ผมมันหักบักพริกแค่ข้าวกันมันแห้ง สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะมาหดบักพริก มื้อนี้สิเอาฟางเอาเฟี้ยงนี่เฟี้ยง เฟี้ยง ทนมึงทนฟังไปก่อนช่วงนี้อยู่แต่ไฮ่แต่นาล่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วบ้านเฮาก็จังสิได้หด ให้มันอมน้ำ อยู่แต่หัวแต่สวน ปลูกเรียบร้อยแล้วเฮายังสิมา แต่หน้าล่ะช่วงนี้อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าล่ะยาย นี่เฮาก็จะมาปลูกจังซี่ ความบรรยากาศแดดๆไปส่งหลานมาแตะโรง เฮาบ่ปลูกมันแห้ง เฮาต้องค่อยๆปลูก สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะมาหดบักพริก มื้อนี้สิเอาฟางเอาเฟียงนี่เฟียง เฟียง บ้านๆจังซี่แล้วเฮาก็ค่อยๆถมไปถมเรียบร้อยแล้วบาดเฮายังสิได้หดบ้าบาด แล้วง่ายดอกพี่น้องมานี่ นี่แหละแต่ละมือ ยายก็ยากแต่อยู่ไฮ่อยู่นางสิละหดบักพริก ปลูกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ อยู่แต่หัวแต่สวน ปลูกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ ไก่พุ่น นี่เฮาก็สิมาเฮ็ดจังซี่นี่ มาปลูก มาปลูกจังซี่จังซี่ไว้บ่ให้มันนั่นเหี่ยนล่ะ แดดอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องแดดคือเก่า ทนมึงทนฟังไปก่อนช่วงนี้อยู่แต่ไฮ่แต่นาล่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วบาดเฮาก็จังสิได้หด ให้มันอมน้ำ มาอย่างถามหาเราเหี่ยง ฮะ เราเราบ่อยู่ไกลๆพุ่น นี่เฮาก็สิมาเฮ็ดจังซี่นี่ มาปลูก มาปลูกจังซี่จังซี่ไว้บ่ให้มันนั่นแห้งได้หดน้ำบาดนี้
เลย
อืม
พี่แน่นอนครับพี่ใหญ่
ขอบคุณจ้า บ้านบางทีแล้วเราก็ค่อยๆถมไป ถมเรียบร้อยแล้วบาดเรายังสิได้หดบ้าบาด มาอย่างถามหาเราเหี่ยง ฮะ เราเราบ่อยู่เฮียนล่ะ แดดอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องแดดคือเก่า บ้านบางทีแล้วเราก็ค่อยๆถมไป ถมเรียบร้อยแล้วบาดเรายังสิได้หดบ้าบาด บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องมานี่ นี่แหละแต่ละมือ ยายก็ยากแต่อยู่ให้อยู่นางสิละหดบักพริก เที่ยงหอบมาแล้วสิมาถม สิมาโปกบักพริกมาโปกเป็นน้ำคล้องบักพริก เมื่อไหร่ถ้าได้โปกเขาสิมาโปกคล้องบักพริกเห็นมัน โปกเรียบร้อยแล้วเขายังสิมา ไปทางพุ่นละทางน้องแป้นพุ่นละ ผมมันหักบักพริกแค่ข้าวกันมันแห้ง คัก ทนมึงทนฟังไปก่อนเด้อมันจะคลิปบ้านๆอยู่จะให้ คลิปบ้านๆบางทีแล้วเราก็ค่อยๆถมไป ถมเรียบร้อยแล้วบาดเขายังสิได้หดบ้าบาด ปกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ ไปทางพุ่นละทางน้องแป้นพุ่นละ ผมมันหักบักพริกแค่ข้าวกันมันแห้ง บ้านๆบางทีแล้วเราก็ค่อยๆถมไปถมเรียบร้อยแล้วบาดเขายังสิได้หดบ้าบาด ไปทางพุ่นละทางน้องแป้นพุ่นละ ผมมันหักบักพริกแค่ข้าวกันมันแห้ง ปกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ อมน้ำไว้เดี๋ยวมันสิแดดนี่ จังสิได้หดสวนบานอยู่ไฮ่อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยเมื่อยแห้งไปห่อเฟี้ยงมาพุ่นตะแล้วง่ายดอกพี่น้องมานี่ นี่แหละแต่ละมือ ยายก็ยากแต่อยู่ไฮ่อยู่หน้าสิละหดบักพริก มันเฮาบ่ปกมันแห้ง เฮาต้องค่อยๆปกปกไว้มันมันสิแห้งจักหน่อยนี่ อมน้ำไว้เดี๋ยวมันสิแดดนี่ จังสิได้หดสวนบานอยู่ไฮ่